ฮือฮาหน่อไม้มีผม เจ้าของงัดเสียมหัก นำถวายวัด คอหวยเตรียมส่องเลข ชาวสวนที่จังหวัดกระบี่ปลูกไผ่ตงกิมซุงไว้กินหน่อ วัดมีงานก็ขุดไปถวายวัด ล่าสุดพบหน่อไม้ที่งอกออกมาพร้อมกันหลายหน่อ มีเส้นใยสีดำคล้ายเส้นผมของมนุษย์งอกขึ้นมาด้วย เห็นว่าแปลกจึงนำไปถวายพระ คอหวยฮือฮา ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญชี้น่าจะเป็นเชื้อรา ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม นายสุนทรช่วยบำรุงอายุ 50 ปี อยู่บ้านเลขที่ 35 หมู่ 1 ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ได้นำหน่อไม้ไผ่ตรงหวาน หรือไผ่ตรงกิมซุง ที่ปลูกไว้ริมคลองพ่อถาก ซึ่งมีลักษณะแปลกไม่เคยพบเห็นมาก่อน มามอบให้กับพระในวัดเฉลิมพนมเขต หรือวัดกอตง หมู่ 1 ตำบลเขาดิน เพื่อเก็บรักษาและให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ดู เนื่องจากหน่อไม้ไผ่ดังกล่าวมีลักษณะเป็นหน่อไม้ปกติ แต่มีเส้นใยสีดำคล้ายเส้นผมของมนุษย์งอกขึ้นมาเป็นจำนวนมาก เส้นมีสีดำ แข็ง ยาวประมาณ 10-20 เซน สร้างความแปลกใจให้ทั้งนายสุนทร ชาวบ้าน และพระเป็นอย่างมาก จึงได้เก็บไว้เพื่อนำไว้ใส่ในตู้ให้ชาวบ้านได้ชม จากนั้นนายสุนทรได้นำผู้สื่อข่าวเข้าไปตรวจสอบที่สวนไผ่ซึ่งอยู่ริมคลองพ่อถาก ห่างจากวัดประมาณ 1 กิโลเมตร พบต้นไผ่ปลูกอยู่ริมคลองหลายสิบกอ โดยมี2 กอที่มีหน่อขึ้นมาแล้วก็ยังมีใยคล้ายกับเส้นผมงอกออกมาด้วย มีทั้งกำลังงอกและที่งอกออกมามากแล้ว นายสุนทรกล่าวว่าต้นปลูกไผ่เพื่อไว้กินหน่อ โดยปลูกไว้ริมคลองหลายสิบกอ ปลูกตั้งแต่ครั้งที่ตนบวชประมาณ 3 ปีก่อน จากนั้นก็ตัดหน่อบริจาคให้กับงานศพในวัดเรื่อยมา ไม่เคยขาย จนมาเมื่อวานนี้ได้เข้าไปดูก็พบว่ามีหน่อไม้บางหน่อ มีเส้นผมขึ้นมาก็เลยแปลกใจอย่างมาก เพราะไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้มาก่อน จากนั้นก็ได้เอาเสียมแทงเพื่องัดออกมา ปรากฏว่าเสียมบิ่นไปข้างหนึ่ง แต่ก็แทงออกมาได้ ระหว่างที่เดินกลับออกมาจากป่าไผ่ก็พบเห็นงูจงอางขนาดใหญ่1ตัวเลื้อยอยู่ริมคลองอีก ตนจึงได้นำหน่อไม้ไปให้กับพระที่วัด เพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นมงคลมากกว่าสิ่งไม่ดี และตนก็ไม่เคยพบเห็นมาก่อนด้วย ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังนักวิชาการด้านการเกษตร มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากกาบของหน่อไม้ที่มีความชื้นจนเกิดเชื้อราบางชนิดงอกออกมาได้ แต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่ามาจากเชื้อราชนิดใด ขณะที่ชาวบ้านหลังที่ทราบข่าวและมีการแชร์ภาพที่ได้มีการนำไปมอบให้กับพระ ก็เริ่มมีการสอบถามว่าตั้งไว้จุดใดเพื่อที่จะเตรียมตัวไปขอเลขเด็ดตามความเชื่อต่อไป โดยเบื้องต้นได้มีผู้ใช้สูตรคำนวณส่วนตัววิเคราะห์ตัวเลขออกมาได้ 3 ตัวได้แก่ 9 4 1